สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ นี่มีตัวอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ เอ้าเรนเดียร์ล้มไปแล้ว จับเรนเดียร์ก่อนนะมีเขาด้วย เขาเป็นสีใสนะ fish dog elephant elephant dinosaur cow buffalo ไปไหนเนี่ย ไม่มี buffalo เหรอ
อ้าวเหรอ นี่จ้า
Bull buffalo แล้วก็ horse อืม โอ้ มาวิ่งบนบกกันดีกว่า อืมครับ
ขายเหรอ
อ๋อเปล่าครับ เอามาถ่ายเล่น อ่า โอเค ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อืม